คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะคำว่าข้อ ขออขอขอไม้โทข้อ ข้อง ขออขอของอของของไม้โทข้อง ขอน ขออขอ ขอนอขอน ขัด ขออะ ขะ ขะ ดอขัด ภาพนี้คือการขัดรถนะคะ ขาน ขออาขา ขา นอ ขาน นักเรียนขานรับคุณครูเวลาคุณครูเรียกชื่อค่ะ ขำ ขออำขำ เพื่อนๆอาจจะชอบพูดเรื่องขำขัน ขิง ขออิขิขิงอขิง นี่ค่ะภาพขิงนะคะ นักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า เข่ง ขอเองอเข่ง เข่งไม้เอกเข่ง ขนมเข่งหรือว่าเข่งใส่ของก็ได้ค่ะ เข็น ขอเอะนอเข็น ภาพนี้คือการเข็นรถนะคะ เด็กกำลังเข็นรถเที่ยวห้างสรรพสินค้า เขี่ย ขอเอียเขี่ย เขี่ยไม้เอกเขี่ย ผู้หญิงคนนี้กำลังเขี่ยฟุตบอลอยู่ เขียว ขอเอียเขีย เขียวอเขียว ฉันเห็นงูเขียว เขื่อน ขอเอือเขือ เขือนอเขื่อน เขื่อนไม้เอกเขื่อน เราสร้างเขื่อนกั้นน้ำ แขก ขอแอแข แขกอแขก แม่มีแขกมาเยี่ยม คง คอโอโคโคงอ คง คงไว้ ครู่ คอรออูครู ครูไม้เอกครู่ ครู่ ขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่ ค้อน คออนอคอน คอนไม้โทค้อน แม่ใช้ค้อนตีตะปู คัน คออะคะคะ นอคัน หนูคันตุ่มที่ขึ้นอยู่บนผิวหนัง คับ คออะคะคะ บอคับ กางเกงคับจัง ค่า คออาคา คาไม้เอกค่า เงินทองเป็นของมีค่า ค้าง คออางอคาง คางไม้โทค้าง ค้างไว้บนต้นไม้ และพบกันกับคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ